สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @melotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ เอานะครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาตบกับบอทร่างทองนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าบอทร่างทองเนี่ยแม่งโคตรโหดโคตร god นะครับ number one number god แล้วเหมือนจะเจอคนด้วยนะครับคนหนึงนะครับน้องกะทิเฟิร์นนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าบอทเวอร์ชันนี้นี่คือโหดสุดที่สุดแล้วนะครับในเกมนะคือโหดยิ่งกว่า RUOK ครับน้องๆฮะเหมือนจะเจอคนนะครับคนนี้น่าจะเป็นคนนะครับหนึ่งคนแล้วก็น่าจะเป็นบอทที่เหลือนะทำไม top bot เราไม่เจอเลยวะ top bot ไปไหนวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ top bot น่าจะอยู่อีกล็อบบี้หนึ่งนะครับ โอเคก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมฝากการกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับการปะทะบอทครั้งนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะร่วงหรือจะรอดนะอันดับแรกนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมว่าต้องลงวงฟ้าวะถ้าเจอบอทนะลงวงปกติคือยังไงก็แพ้อะทุกคนลงวงฟ้าไปเลยนะชิวๆไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ โรงงานนะครับคือสถานที่จำแลงของเรานะฮะไม่ใช่ดิสถานที่ลงของเรานะฮะเฮ้ยคนเหลือ31คนแล้วว่ะบอทไม่ตายนะน่าจะเป็นคนนะครับที่ตายมากกว่านะครับเมื่อกี้นะรอบนี้ไม่มีใครลงกับเราเลยนะครับชิวๆที่นิวยอร์กไปเลยถ้าเล่นปืนปะทะกับบอทร่างทองผมว่าน่าจะเป็นปืนคานะไม่ก็ Barrett นะ แต่ผมว่าผมไม่ใช้หรอกปืนคาหรือว่า Barrett นะครับน่าใช้เป็นพวกลูกซองนี่แหละเพราะว่ามีคนด้วยนะเพราะว่าถ้าเล่นคาอย่างเดียวคือ สู้กับคนปกติคือแบบไม่ไหวนะฮะเอาแล้วกะทิฆ่าบอทไปแล้ว1ตัว อุ้ย M4 ของแต่งครับอุ้ย2ตัวอุ้ยทำไม ยิงบอทง่ายจังอะใช่เหรอวะกะทิยิงบอทร่างทองจริงหรือเนี่ย บอทร่างทองก็ จะแพ้กะทิหมดเลยนะเอาจริงเดี๋ยวผมเล่น MP5 นะครับผมกับ M4 นะ2กระบอกไปเลยนะครับผมเกมนี้เราผมไม่ได้ปะทะกับบอทร่างทองมานานแล้วไงทุกคนมันอยากจะโดนสักทีอะเนาะธรรมดาเลยครับของคนที่แบบว่าอยากจะโดนเปิดนะครับจากบอทนะครับผมไม่รู้ว่าน้องบอทเนี่ยจะตึงหรือเปล่าตึงจริงหรือเปล่านะครับบอทร่างทองนะฮะจำได้เลย ตอนแบบความปรับใหม่เล่นแรกเนี่ยโอ้โหคือร้องกระจุกเลยผมอะแม่งบอทยิงโคตรแรงกอด3ปิ้วอย่างกับเล่นแบบพวกกอทรงกอซ่าเดี๋ยวนี้เขาก็ยังไม่ปรับนะตอนแรกคิดว่าจะปรับนะครับให้แบบว่าเจอห้องปกตินะสรุปแม่งไม่เจอนะครับผมว่าน่าจะเจอคนก่อนนะครับอันดับแรกอะบอทไม่น่าจะเจอและน่าจะเจอคนเปิดก่อนคุยอายุโอเควะพี่ปื้มหรือเปล่าพี่ปื้มหรือเปล่าต้องใส่เก็บเสียงเลยนะครับเล่น M4 นะ MP5 ก็ใส่ได้นะจริงนะ MP5 นะเหมาะเหมือนกันนะครับผมอารมณ์จอเลยอะบอกเลย M4X ก็มีนะแถวเนี้ย พร้อมหรือยังทุกคนพร้อมที่จะไปแบบว่าเจอกับบอทหรือยังครับทุกคนครับ ผมเนี่ยพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะโดนเปิดแล้วนะครับผมมาดูซิว่าผมจะร่วงหรือจะรอดนะครับสำหรับการปะทะบอทในรอบนี้ของเรานะ มันน่าจะมีคนนะเนี่ยเกมนี้ผมว่าเนี่ยคนรวดเร็วมากน่าจะมีคนนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสุ่มเจอคนเยอะเหมือนกันนะบวกทีละ1แต้มก็เอาวะเล่นในคอมบวกทีละ1แต้มนะครับทุกคนครับอย่าเรียกว่าแต้มเหอะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะมันไม่ใช่แต้มเลยมันบวกน้อยขนาดนี้น่ะมันคืออะไรนี่คนน่าจะอยู่แถวแถวไหนกันว่าผมว่าคิดว่าบอทเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะประมาณแถวเนี้ยเดี๋ยวผม mark ไว้รอเลยแล้วกันเดี๋ยวจะได้แบบว่าแลกไอวอลแล้วก็รีบไปนะครับผมจะไม่ได้เดินเกมช้านั่นเองนะ เดินเกมช้าเดี๋ยวไม่ทันนะครับผมในคอมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับผมอาจจะแบบว่ามึนงงนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าคอนเทนต์จำเจนิดนึงนะครับทุกคนไม่เชิงว่าจำเจหรอกหมายถึงว่าเขาเรียกเอาแบบว่ามารีเมคละกันนะครับใครที่แบบว่ามีคอนเทนต์จะนำเสนอผมนะครับสามารถบอกกันได้นะครับผมจะได้แบบว่ามานำเสนอให้นะครับผมแบบสนุกมากขึ้นนะครับทุกคนเอาโจ๊กจ้าไปก่อนแล้วกันตอนนี้ก็ลงเกมอื่นมากนะครับผมใครที่แบบว่าชื่นชอบเกม RV อะไรพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผมอย่าโหนสลิงนะครับเจอบอททีแม่งร่วงได้เลยก็จะมีเกมอื่นนะครับส่วนใหญ่คนแบบไม่ชอบกันนะแต่ผมก็จะพยายามลงให้คนที่ชอบแล้วกันนะครับผมประมาณนั้นเนาะและ Free Fire ก็ยังลงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบบว่าเลิกนะครับอุ้ยปุ้ยยาวไปว่ะเปิดไปแล้วว่ะอุ้ยเกมนี้มีคนนี่ว่ะทุกคนทำไปเล่นไปนะครับอันดับแรกไปหาบอทดีกว่าผมไม่รอแล้วไปฆ่าบอทกันดีกว่ารอคนไม่ไหวนะครับยิงบอทหน่อยละกัน นี่ไงบอทโอ้โห โอ้โห โอ้โห ซุ้มบอท โอ้ยได้1 kill แล้วผมได้1 kill แล้ว ขอ2 kill ขอ2 kill ขอ2 kill เอาอีกเอาอีกเอาอีก มาดิ3 kill จำจำ จะไปไหนครับน้องบอทครับ บอทยิงหัวปะเนี่ย โอ้ชีส เอาว่ะว่ะ ไม่ลากหัวเลยทุกคน เข้าหัวไปดิ บอทมาแล้วทุกคน โอ้โหโอ้โห เล่นแรงจังวะจังหวะนี้มันต้องเจอ MP5 ผมปะ MP5 ของข้า หัวแตกไปหนึ่ง พันยาก่อน เล่นแรงเหมือนกันนะน้องบอทนะอุ้ยบอทมาอีกแล้ว อุ้ยกระสุนหมดกระสุน MP ผมหมดเอ้ยไม่ใช่ MP MP4A A1 นะครับผม โอ้ยเปลี่ยนปืนผิดฮัลโหล เอ้ยอุ้ย โอ้โหบอทแม่งโคตรโหดทุกคน สู้ไม่ได้นะครับผม อุ้ยบอทตึงจริงว่ะ อุ้ยแต่บวกอยู่นะอุ้ยบวก12เลยเหรอวะ และแค่นี้บวก12เลยเหรออุ้ย มีลุ้นว่ะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะแก้มือนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมรอบเมื่อกี้ถือว่าเป็นการวอร์มมือเนาะทุกคนเนาะยังไม่ได้เอาจริงนะครับรอบนี้เอาจริงแล้ว
Time to slice and dice.
เดี๋ยวเกมนี้ผมจะพาโดดวงฟ้ากันนะครับผมวงฟ้าน่าจะเป็นคนนะผมคิดว่านะหรือว่าบอทวะน่าจะเป็นคนแหละนะครับผมจังหวะนี้เหมือนเขาจะล่องลอยลงแล้วนะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับเสื้อน้องน้ำมนต์นะครับผมโอเคเว้ยได้ M4 ว่ะไปนะครับสุดหล่อ โอ้โหไม่โดนว่ะถ้าโดนอีกแจ่มเลย เมื่อกี้ไม่โดนนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน ไปไหนเอ่ยจังหวะนี้มันต้องเจอผมแล้ว แม่งบอทคือแบบโคตรโหดโคตรก๊อดอะทุกคน รอบนี้ขอให้เป็นคนนะสู้บอทไม่ไหวว่ะ น่าจะเป็นคนนะครับ เกือบตายเกือบตายจริงเนี่ย ไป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  คนแม่งก็ตึง บอทก็ตึงตึงทุกอย่างฆ่ากันให้ตายโลดเพื่อนน่าจะขนาดนี้แต่ละคนแม่งตึงจริงสู้ไม่ได้เลยนี้ อุ้ยคน อุ้ยเขาใส่กันว่ะทุกคนน่าจะเป็นคนนะครับตรงนี้ชัดเจนนะคือยืนยันแล้วหนึ่งนะครับว่าใช่คนแน่ๆนะครับ เอาใช่คนจริงๆด้วยครับผมบอท <laughs> คนตกไหนลำนี้มันบอทมันบอทนี่ว่าหรือว่าคนโดนยิงบอทคนโดนบอทยิงคนโดนยิงบอทคืออะไรวะเออจริงด้วย คนโดนบอทยิงนะครับสรุปบอทแม่งโหดจริงเว้ยทุกคนเห็นปะกล่องสมเมื่อกี้ชัดเจนเลยนะครับแจ่มแจ้งเลยอ่ะคนโดนบอทยิงนะเหมือนผมเลยเกมเมื่อกี้กำลังเก็บของชิวๆอยู่ริมหาดทรายเลยแม่งอยู่เฉยๆน้องบอทมานั่งยิ้มแล้วก็จากไปถึงกับร้องเร็วเมื่อ แม่งว่ามาแต่ไหนไม่รู้อ่ะใส่ผมปั๊วเปียเลยโอ๊ยเตรียมโฟของแต่งแล้วจังหวะนี้มันต้องเฉิดฉายว่าอุ้มเมอร์วะ ไม่มีคำว่าพลาดนะครับ มันได้เวลาแห่งการล่าคนแล้วครับทุกคนครับเราจะไม่รอช้าครับผมเราต้องไปรีบฆ่าน้องบอทซานะครับก่อนที่น้องบอทเนี่ยจะเกิดขึ้นมาแล้วก็ฆ่าเรานั่นเองนะครับผมเราจะไว้ใจน้องบอทไม่ได้นะครับน้องบอทเนี่ยคือโหดที่สุดในประเทศไทยนะผมบอกเลยว่าใครเนี่ยจะขี่มิชามาเพื่อเอาชีวิตรอดจากบอทนะคือไม่รอดนะบอทร่างทองไม่ยิงทะลุหมดเลยนะทุกคนนะบอทร่างทองไม่โหดจริงบอกเลยใครเจอเนี่ยมีร้องนะครับผมโอ้โหไม่มีนี้เลยว่าไม่มีหมวก3เลยนะครับมีเตรียมหมวกสอง ผมว่ามันต้องมีแบบว่าตรงบอทรวมที่อะทุกคนเหมือนด่านของ ฝั่งอะไรวะฝั่งที่เราเล่นเมื่อกี้อะด่านของแดนชลาบาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ฝั่งกอแก้วนะครับผมกอแก้ว นี่ไง อุ้ยอู้ทะลุไอ้วอ โอ้โหใครมันจะไปชนะบอทแบบนี้วะทุกคนถามจริง โอ้โห อย่าว่าแต่บอทร่างทองเหอะมันร่างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยยิงทะลุไอ้วอเนี่ยโอ้ตายแล้วเจอบอทยิงทะลุไอ้วอ โห โดนบอทยิงทะลุไอ้วอทุกคนโหดจริงนะครับมันต้องยอมรับเลยมันโหดตรงไหนวะเนี่ยมันไม่ได้โหดเลยนะครับผมเป็นแค่บอทมันเป็นนักแข่งเราสู้มันไม่ได้มันเป็นนักแข่งเมื่อกี้เนี่ยโอเคครับสำหรับการปราบกับบอทร่างทองครับอูเบอร์ก็พ่ายแพ้ไปครับวันนี้ว่าจะแต่งตัวเป็นไก่เพื่อมาปราบบอทร่างทองนะสรุปแม่งเตะสู้ไม่ได้จริงนะฮะ ตึงจัดตึงจัด
Time to slice and dice.
เดี๋ยวรอบหน้าใครอยากให้แก้มือนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกมานะครับผมเดี๋ยวผมจะแก้มือให้ทุกคนเลยนะครับผมแต่รอบนี้ก็ต้องขอยอมแพ้ไปก่อนถ้ารอบหน้าผมมาเล่นผมจะต้องเอาแพ็คทีมมาไว้ทุกคนเล่นคนเดียวไม่ไหวแน่นอนตึงจริงตึงจริงนี่ต้องยอมรับเลย
Time to slice and